บรรยากาศที่วัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสตมวารครบหนึ่งร้อยมืออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระครูกิติสุตานุยุตรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีส่วนราชการพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมค่ะ สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลในเทื่อนี้ค่ะจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยมือหรือสตมวารซึ่งนับเป็นวาระสำคัญที่ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพระสกนิกรได้พร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจพระราชจริยวัตรและพระราชวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เพิ่นทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขและความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศชาติและประชาชนตลอดพระชนชีพอันเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ